เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะพบกันนะคะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน 2555 กับดิฉันชนุตราเพชรมูลค่ะ คุณผู้ชมคะเรายังคงติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดภูเก็ตที่ล่าสุดค่ะยังคงเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาตรวจพบการเกิดแผ่นดินไหว2ครั้งที่จังหวัดภูเก็ตโดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 4:07 น.ระดับความรุนแรงวัดได้ 2.2 ริกเตอร์จุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและถัดมาเวลาประมาณ 8:12 น.เกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.4 ริกเตอร์จุดศูนย์กลางในอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเช่นเดิม เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายจากแผ่นดินไหวทั้งสองครั้งทั้งนี้หากนับการเกิด aftershock ทั้งหมดแล้วเกิดขึ้นเกือบ 80 ครั้งตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา ด้านนายชัยรัตน์สุขบานรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตได้กล่าวว่าเนื่องจากพื้นที่ตำบลป่าตองและจังหวัดภูเก็ตมีข่าวที่ไม่ดีออกไปมากแต่อย่าลืมว่าป่าตองเป็นตัวเมืองตัวอย่างในระดับโลกเพราะสหประชาชาติให้ระวังมาในฐานะที่สามารถดูแลปัญหาภัยพิบัติต่างๆมาโดยตลอดฉะนั้นจึงสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดภูเก็ตได้โดยเฉพาะในการบริหารการจัดการเตรียมความพร้อมรองรับปัญหาภัยพิบัติที่ดี และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะทำให้หลายฝ่ายมีความเป็นห่วงกับสภาพอาคารสูงที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวอาจได้รับผลกระทบซึ่งทางเรื่องนี้เองค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะคะก็มั่นใจค่ะว่าอาคารสูงนั้นจะไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งพร้อมยืนยันค่ะก่อนออกใบอนุญาตมีการตรวจตาอย่างเข้มงวด นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวว่าจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อยครั้งในจังหวัดพังงาได้มีการซักซ้อมอพยพจากเหตุแผ่นดินไหวขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้ององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เสี่ยงก็มีการซักซ้อมแจ้งเตือนภัยมาทุกระยะนับตั้งแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้สำรวจประสานงานกับผู้นำส่วนที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวบ่อยครั้งที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งจังหวัดพังงาเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือคลองมะรุ่ยในพื้นที่ดังกล่าวมีรอยเลื่อนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีกระบี่และพังงามีมานานร่วม 20 ปีแล้วเรื่องนี้ทางจังหวัดพังงาไม่ได้นิ่งนอนใจได้ประสานงานให้ผู้รู้นักธรณีวิทยาเข้าไปตรวจสอบและก็ทำความเข้าใจให้ความรู้กับพี่น้องชาวบ้านว่าอย่าได้ตื่นตระหนกให้มากนักแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีความประมาทและได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและทางอำเภอเข้าไปในพื้นที่ให้ได้ซักซ้อมการเตือนภัยและเครื่องมือเตือนอยู่เสมอ ขณะที่นายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็มั่นใจว่าหลังจากวันที่ 23 เมษายนนี้จะไม่มีแผ่นดินไหวหรือว่า after shock ในพื้นที่อีกพร้อมเร่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบซึ่งได้รับแจ้งแล้วกว่า 250 ราย ทางด้านของนายสมิทธรรมสโรจน์ประธานมูลนิธิเตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้เปิดเผยว่า หลายจังหวัดในภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทยมีความเสี่ยงประสบพิบัติภัยธรรมชาติโดยเฉพาะจังหวัดระนองถือว่ามีความเสี่ยงสูงในการเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ และจากข้อมูลการคำนวณและพยากรณ์ของผู้ที่เชี่ยวชาญภัยสึนามิระบุว่ามีพื้นที่เสี่ยงการเกิดแผ่นดินไหว 3 จุด คือ 1. ตรงกลางทะเลอันดามันเพราะว่าแผ่นเปลือกโลกได้ซ้อนเกยทับกันอยู่หากแผ่นเปลือกโลกนั้นเกิดความเคลื่อนไหวหรือว่ามีสิ่งไปกระตุ้นจะส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวกลางทะเล 2. บริเวณอ่าวไทยและ 3. รอยเลื่อนที่จังหวัดระนองซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่ถัดจากรอยเลื่อนจังหวัดสงขลาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ไปกระทบกับรอยเลื่อนจังหวัดระนองจึงได้มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวแต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงใด คุณผู้ชมคะเราก็ยังคงติดตามประเด็นนะคะอย่างนี้อย่างใกล้ชิดค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องไม่ตื่นตระหนกจนเกินไปนะคะและที่สำคัญอย่าหลงเชื่อข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นขอให้ฟังการรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะสภาพอากาศทั่วประเทศไทยก็ร้อนจัดค่ะส่งผลให้ในหลายพื้นที่ประสบปัญหาค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดลำปางนะคะที่อุณหภูมิขึ้นกว่า 40 องศาเซลเซียสมามากกว่าครึ่งเดือนแล้ว สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางได้รายงานสภาพอากาศของจังหวัดลำปางว่ายังเกิดความร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้ล่าสุดเมื่อวานนี้อยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนับว่าเป็นสภาพอากาศที่ร้อนจัดอย่างมากสำหรับอุณหภูมิที่ร้อนจัดอย่างมากในพื้นที่จังหวัดลำปางนี้ได้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ทั้งนี้สภาพภูมิศาสตร์ของจังหวัดลำปางที่เป็นแอ่งกระทะโดยมีภูเขาล้อมรอบถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จังหวัดลำปางเกิดร้อนอบอ้าวและร้อนจัดสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในปีนี้นั้นอยู่ที่ 40.7 องศาเซลเซียสนับว่าเป็นอุณหภูมิที่ยังไม่ร้อนจัดสูงสุดเหมือนกับปี 2553 ที่เคยสูงในรอบ 20 ปีมาแล้วนั่นก็คือ 43 องศาเซลเซียสแต่ในปีนี้คาดว่าอุณหภูมิสูงของจังหวัดลำปางในปีนี้จะไม่สูงเท่ากับปี 2553 อาจจะทุเลาหรือสูงเพียงแค่ 41 องศาเซลเซียสเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามช่วงวันนี้ทั้งวันของเมืองลำปางมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดและชาวลำปางก็คาดหวังว่าอาจจะมีฝนตกลงมาบ้างในช่วงตอนเย็นเพื่อหวังจะทำให้อากาศที่ร้อนนั้นเย็นลงมาบ้างแต่ก็ไม่มีฝนตกลงมาเลยและจากการตรวจสอบปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ก็ไม่พบว่ามีปริมาณฝนนั้นตกลงมาแต่อย่างใดจึงทำให้อากาศนั้นร้อนจัดอย่างต่อเนื่องมานานกว่า2สัปดาห์ดังกล่าวแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีค่ะชาวบ้านในเขตเทศบาลหลายท้องที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชุมชนดอนอุดมชุมชนโพนพิสัยชุมชนบ้านจันทร์ชุมชนนาดีชุมชนบ้านจิกก็ออกมาเรียกร้องค่ะว่าน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาคนั้นไม่ไหลในบางเวลาและก็มีกลิ่นไม่สะอาด โดยนายบุญเลิศกมลวิบูลย์ค่ะผู้จัดการสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยว่าในขณะนี้โรงผลิตน้ำประปาของจังหวัดอุดรธานีลดกำลังการผลิตน้ำประปาลงจากที่ต้องผลิตน้ำประปาชั่วโมงละ 3,050 ล้านลูกบาศก์เมตรเหลือเพียง 2,800 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากว่าน้ำที่ส่งมาจากอ่างเก็บน้ำหนองสำโรงและอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงซึ่งเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการใช้ทำน้ำประปาในพื้นที่เขตจังหวัดอุดรธานีไม่สามารถส่งน้ำมาให้การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีได้เต็มกำลัง ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนายบุญเลิศได้กล่าวว่าได้ขออนุญาตสูบน้ำจากหนองประจักษ์ศิลปาคมที่เคยเป็นแหล่งเก็บน้ำดิบนะคะมาเสริมน้ำดิบที่ส่งมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงชั่วโมงละ250ลูกบาศก์เมตรแต่ก็มีปัญหาเพราะว่าน้ำจากหนองประจักษ์มีคุณภาพต่ำเพราะว่าเป็นพื้นที่เลี้ยงป่าและมีสิ่งสกปรกส่งผลให้น้ำนั้นมีกลิ่นที่ไม่สะอาดพร้อมกันนี้ได้ทำเรื่องขอความร่วมมือไปยังสำนักงานชลประทานที่ 5 ในการขอรับการสนับสนุนเครื่องยนต์ในการสูบน้ำจำนวน 10 เครื่องไปทำการติดตั้งเพื่อสูบน้ำแบบทยอยลงในร่องน้ำให้ได้เต็มกำลังชั่วโมงละ 400 ลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมาโดยทางสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานีต้องสนับสนุนค่าน้ำมันถึงวันละ 64,000 บาท ขณะที่จังหวัดสุโขทัยพบว่าฝูงวัวกว่า 67,000 ตัวกำลังได้รับผลกระทบเช่นกันจากสภาพอากาศที่แล้งมากกว่าทุกปีทำให้สัตว์นั้นขาดแคลนแหล่งน้ำและอาหารอย่างหนักโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ้านด่านลานหอยซึ่งมีการเลี้ยงวัวกันหลายหมื่นตัวโดยทางด้านของนายณัชพลพวงรอดอายุ 41 ปีที่ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 79/5 หมู่ 4 บ้านบ่อไม้แดงตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยได้เปิดเผยว่าเฉพาะที่ตำบลบ้านด่านหอย ตำบลเดียวนั้นมีการเลี้ยงวัวมากกว่า 10,000 ตัวส่วนตนเองนั้นมีเลี้ยงไว้ 20 ตัวตอนนี้กำลังเดือดร้อนอย่างมากเพราะว่าพื้นที่เลี้ยงสัตว์ในหมู่บ้านนั้นไม่มีน้ำเพราะหญ้าได้ให้วัวเหมือนปีก่อนทำให้ต้องพาฝูงวัวนั้นออกไปเลี้ยงไก่จากพื้นที่เดิมถึง 5 กิโลเมตร
ปีแล้วมันก็ไม่เกินแรงจัดอ่ะคือว่าวัวมัน หญ้าก็ไม่มีจะกิน พอฝนมันก็ทิ้งช่วงเพราะว่าจะเดินตามเลี้ยงก็ไม่ไหวต้องขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยงตามทุกวัน ธรรมดาเมื่อปีแล้วมันก็ไม่เกิน5 วัน 10 วันฝนก็จะตกมาปีนี้มันจะทิ้งช่วงยาว เดินเลี้ยงก็ไกลด้วย ประมาณ 4-5 โลเดิน ไม่ไหวต้องใช้รถเครื่องตาม
อย่างไรก็ตามค่ะนายณัฐพลได้กล่าววิงวอนให้ภาครัฐนั้นให้ช่วยขุดเชื่อมต่อคลองลานตะเคียระยะทาง 500 เมตร ตรงบริเวณหมู่ 5 ตำบลบ้านด่าน เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นมีน้ำในการกักเก็บให้วัวกิน และยังได้ให้น้ำไว้ทำนาข้าวอีกด้วย คุณผู้ชมคะและจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในขณะนี้ค่ะทำให้เครื่องปรับอากาศและก็พัดลมในจังหวัดจันทบุรีขายดีจนขาดตลาดจากอุณหภูมิที่ความร้อนสูงเกือบถึง 40 องศาเซลเซียสต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมากลายเป็นปัจจัยบวกต่อกลุ่มสินค้าเครื่องปรับอากาศที่สามารถเติบโตสวนทางสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทำให้ยอดขายเครื่องปรับอากาศในจันทบุรีนั้นคึกคักและมีทีท่าว่าสินค้าจะขาดตลาด นายพีระเจียนวิบูรยานนท์ผู้จัดการร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่าช่วงนี้ประชาชนที่มีความต้องการซื้อเครื่องปรับอากาศมีมากเกินกว่าจำนวนสินค้าอาจจะทำให้เกิดภาวะเครื่องปรับอากาศขาดตลาดแม้ว่าในปีนี้ทางร้านได้เก็บตุนสินค้าไว้มากพอก็ตามส่วนเทคนิคการขายในช่วงกอบโกยจะไม่มีนโยบายฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าแต่เน้นที่จะแนะนำให้ลูกค้าเลือกใช้แอร์ตามความเหมาะสมตลอดจนวิธีการลดค่าใช้ไฟฟ้าและลดภาวะโลกร้อน ขณะที่ในส่วนของตลาดพัดลมมียอดขายที่ทะลุเป้าไม่แพ้เครื่องปรับอากาศเนื่องจากว่าในช่วงหน้าร้อนมีประชาชนที่รายได้ปานกลางได้เข้ามาเลือกซื้อหาพัดลมกลับไปเปิดคลายร้อนเป็นจำนวนมาก และนอกจากเครื่องปรับอากาศจะขายดีแล้วแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่มีน้ำเย็นๆก็มีพี่น้องประชาชนไปเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานซึ่งจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดเกือบทะลุ 40 องศาเซลเซียสในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่และกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างหอบลูกจูงหลานมาเที่ยวพักผ่อนบริเวณแก่งสะพือซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารซึ่งมีระยะทางห่างจากตัวจังหวัดเพียงแค่ 40 กิโลเมตรหรือว่าเดินทางไปกลับเพียง 1 ชั่วโมงจึงมีนักท่องเที่ยวหนีร้อนออกจากบ้านมานั่งผ่อนคลายและลงไปเล่นน้ำในแก่งสะพือจำนวนมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาและในวันนี้ยังเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พบว่านักท่องเที่ยวเดินทางมามากกว่าทุกวัน คุณผู้ชมคะและช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่ค่ะกลับมาในช่วงหน้านะคะเราจะไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยปี 2554 ที่จนถึงขณะนี้ค่ะความช่วยเหลือจากทางภาครัฐในเรื่องของการค่าซ่อมแซมบ้านที่บางครอบครัวก็ได้แล้วแต่บางครอบครัวก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใดขณะเดียวกันค่ะก็ไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นซึ่งทางทีมข่าวสดทุกที่ทีนิวค่ะได้ไปลงพื้นที่ติดตามเรื่องดังกล่าวพักสักครู่ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก